พี่ไม่ได้อะไรมากกว่านี้เลยอะ
แล้วแต่เฟิร์นก็อายุสิบเจ็ดปีนะพี่เฟิร์นว่าแค่นี้มันก็มากพอแล้วเฟิร์นก็มห้าเองอะ
แบบพี่ว่าเราน่าจะมีอะไรเหมือนที่คู่อื่นเขามีกันนะ
พี่โดมหมายความว่าไงคะ
แบบแบบที่มันลึกซึ้งกว่านี้ครับ
ลึกซึ้ง ถ้าพี่หมายถึงเรื่องอย่างว่าเฟิร์นคงทำให้พี่ไม่ได้อะ
ทำไมล่ะครับน้องเฟิร์น
เพราะเฟิร์นไม่อยากทำให้แม่เฟิร์นเสียใจอะแม่เฟิร์นก็แบบ พร่ำบอกพร่ำสอนอยู่ตลอดเลยว่าอย่ามีอะไรกับผู้ชายก่อนพี่
แต่ พี่ว่าถ้าเกิดน้องเฟิร์นไม่พูดพี่ไม่พูดเนี่ยแม่ไม่รู้หรอกครับว่าเรามีอะไรกัน
แต่เฟิร์นก็อยากจะบริสุทธิ์ใจกับแม่มากกว่านี่คะ
น้องเฟิร์นรู้ไหมครับพี่คบกับใครเนี่ยไม่เกินสามวันครับน้องเฟิร์นพี่ก็พาขึ้นเตียงแล้วอะนี่กับน้องเฟิร์นเนี่ยพี่รอมาสามเดือนมันมันทรมานมากอะน้องเฟิร์น
พี่โดม ถ้าพี่โดมรักเฟิร์นจริงๆพี่โดมก็ต้องรอได้สิพี่โดมรอมาได้ตั้งสามเดือนอีกหกปีเฟิร์นเรียนจบปริญญาพี่โดมก็ แป๊บเดียวเองอะพี่
ให้พี่รอเฟิร์นหกปีนี่พี่คงรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ
แต่เฟิร์นไม่อยากทำให้แม่เสียใจอะพี่โดม
เอาละเอาละพี่ขอถามเฟิร์นเป็นครั้งสุดท้ายนะจะยอมอยู่กับพี่หรือว่าเราจะเลิกกัน
พี่โดมพี่พูดอะไรออกมา แล้วเฟิร์นจะอยู่ยังไงถ้าเฟิร์นไม่มีพี่ โอเคค่ะงั้นพี่โดมสัญญากับเฟิร์นได้ไหมว่าพี่โดมจะรักเฟิร์นคนเดียวและตลอดไป
ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายนะน้องเฟิร์นพี่สัญญาว่าพี่จะรักเฟิร์นคนเดียวและรักตลอดไป
พี่โดมต้องสัญญาว่าพี่ห้ามทิ้งเฟิร์นนะ
มีเพียงความตายเท่านั้นแหละครับที่จะพรากเราสองคนให้จากกัน
ในที่สุดสาวน้อยผู้อ่อนต่อโลก จึงได้ตัดสินใจยอมพลีกายให้เขาด้วยความเต็มใจ เพราะหัวใจเธอจะต้องแหลกสลาย ถ้าจะต้องสูญเสียเขาไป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  บทที่สาม เราสองคนจะแก้ปัญหาอย่างไรดี สองเดือนผ่านไป เฟิร์นรู้สึกผิดปกติ กับประจำเดือนของเธอที่ขาดหายไป เธอจึงไปตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่ง ผลการตรวจปรากฏว่า เธอตั้งครรภ์ได้สองเดือน มันทำให้เธอช็อก ณวินาทีนั้น คนที่เธอคิดถึงเป็นคนแรกก็คือโดม เธอจึงตัดสินใจ โทรศัพท์ไปหาเขาทันที
ฮัลโหลพี่โดมของเฟิร์นพูดนะพี่
อืมโทรมาซะเช้าเลยมีอะไรครับน้องเฟิร์น
พี่โดมเฟิร์นมีเรื่องใหญ่มากจะปรึกษาพี่นะ
มีเรื่องอะไรครับคุยคุยมาเลยได้ไหม
ไม่ได้ตอนนี้เฟิร์นรอพี่อยู่สถาปัตย์ชั้นสี่นะคะ
เฟิร์นเฟิร์นไปทำไมที่นั่นสถาปัตย์เฟิร์นก็เฟิร์นก็รู้ว่าประวัติเป็นยังไงอะเฟิร์นไปทำไม
เฟิร์นอยากคุยกับพี่ตรงๆมากกว่าพี่รีบมาหาเฟิร์นได้ไหมถ้าพี่ไม่มาภายในหนึ่งชั่วโมงเฟิร์นจะกระโดดตึกลงมาจริงๆด้วย
เฟิร์นครับครับเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
โดมรีบขับพอชคันหรูของเขาจากบางนาด้วยความเร็ว สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นโทเวย์ ไม่มีเบรกเลย ด้วยความเป็นห่วงในสาวคนรัก เขาไปจอดที่หน้าสถาปัตย์ชั้นสี่แล้วรีบวิ่งขึ้นไปโดยไม่ห่วงที่จะขึ้นลิฟต์เลย เมื่อไปถึงเขาพบเฟิร์นสาวน้อยแฟนแสนสวยของเขากำลังเดินไปเดินมาด้วยความกระวนกระวายใจ เขาจึงตรงเข้าไปหา
ว่าไงที่รักเรียกพี่มาเนี่ยมีธุระอะไรเหรอครับ
พี่โดมพี่จำได้ไหมที่เฟิร์นบอกพี่ว่าประจำเดือนเฟิร์นขาดไปสองเดือนแล้วอะ
โธ่นึกว่าเรื่องอะไรก็เรื่องเดิมๆมาเฟิร์น
พี่แต่ว่าคราวนี้มันผิดปกตินะคะ
แต่ประจำเดือนของเฟิร์นก็มาอย่างนี้ตลอดอะไม่เคยมาเป็นปกติ
ไม่ พี่โดมเฟิร์นอะไปตรวจ เฟิร์นไปคลินิกมาแล้วเฟิร์นก็ไปตรวจมาหมอเขาบอกว่าเฟิร์น เฟิร์นท้องได้สองเดือนแล้วค่ะ
ท้องเหรอเฟิร์นมันมันไม่ตลกนะเฟิร์นมัน
เฟิร์นก็ไม่ได้ตลกพี่เฟิร์นหน้าเฟิร์นไม่ได้เล่นกับพี่ด้วยเลยอะ
มันจะท้องได้ไงอะเฟิร์นพี่ก็ให้เฟิร์นกินยาคุมตลอดอะไม่ไม่น่าจะพลาดนะ
แล้วพี่โดมเคยใส่ใจเฟิร์นป่าวว่าทุกครั้งที่เฟิร์นกินยาคุมอะหน้าขึ้นฝ้าขึ้นสิวที่มันอ้วนจนหมาหมูหมูหมูตอนทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะยาคุมเหรอพี่เฟิร์นก็บอกพี่กี่ครั้งแล้วว่าให้ใช้ถุงให้ใช้ถุงพี่ไม่เคยฟังเลยอะ
เฟิร์นก็รู้ว่าพี่ชอบธรรมชาติอะพี่รักธรรมชาติ แล้ว ถุงยางเนี่ยเขาก็ใช้กับโสเภณีเฟิร์นเป็นคนรักของพี่อะไม่มีใครใช้ถุงยางของคนที่ตัวเองรักหรอกเฟิร์น
พอเลยพี่โดมคำว่ารักธรรมชาติของพี่เฟิร์นฟังมาเป็นร้อยครั้งพันครั้งแล้วพี่ก็พูดได้แต่คำเนี้ยถ้าพี่รักธรรมชาติมากนะพี่ก็ไปอยู่กรมป่าไม้ไปนอนกินอยู่กรมป่าไม้เลยดีกว่า
เฟิร์นก็ยังไม่เข้าใจพี่อยู่ดีอะ
ตอนนี้เฟิร์นจะทำยังไงอะพี่แล้วแม่เฟิร์นเฟิร์นจะทำยังไง
เอาละเอาละเอาละ พอพอแล้วเดี๋ยว เอางี้นะพี่จะเอาเรื่องนี้ไปถามคุณหญิงแม่แล้วก็ จะมาบอกเฟิร์นอีกรอบแล้วกันว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดี
แต่พี่ต้องอย่ารอช้านะท้องคนของพี่มันใหญ่โตขึ้นทุกวันนะพี่
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เฟิร์นดูแลตัวเองดีๆแล้วกันเพราะว่าเฟิร์นไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วยังมีลูกของเราอยู่ในท้อง พี่จะรีบเอาเรื่องนี้ไปถามคุณหญิงแม่แล้วก็จะมาให้คำตอบเฟิร์นทีหลัง
เธอมองตามร่างของโดมที่กำลังเดินจากไป อย่างน้อยที่สุด เธอก็อุ่นใจว่า เขายังเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ ฉากที่สี่ แม่จ๋าช่วยลูกด้วย โดมกลับบ้าน ด้วยความรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่ง เขาตัดสินใจเข้าไปปรึกษาปัญหากับคุณหญิงสุนิสาแม่ของเขาทันที
ว่าไงจ๊ะทูนหัวของแม่
คือผมมีเรื่องไม่สบายใจครับคุณหญิงแม่
ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าลูก
ไม่ไม่ใช่อะครับ
ทะเลาะกับหนูเต้ยมาแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
งั้นก็ต้องตังค์ไม่พอใช้แน่เลย
ก็ยังไม่ใช่อะครับ
อ้าว แล้วมันเรื่องอะไรล่ะลูก
คือคุณแม่ทำใจดีๆนะครับ
ฮะ
ต้อง
ทำไมหนูพูดอย่างนี้อ่ะ
คือผมไปทำผู้หญิงท้องครับคุณแม่
ขออีกครั้งสิลูก
ไปทำผู้หญิงท้องครับคุณแม่
โอ๊ยอย่าดม ตายแล้ว อกอีแป้นจะแตก หมายความว่าหนูไปทำหนูเต้ยท้องเหรอลูก
มันไม่ใช่เต้ยครับคุณแม่ผมกับเต้ยนี่เป็นแบบพี่น้องกันธรรมดาครับคุณแม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
แล้วใครละลูกที่ไม่ธรรมดา
เฟิร์นนะครับ เฟิร์นลูกสาวน้าสมศรีที่ขายผักในตลาดเราครับคุณหญิงแม่
เฟิร์น น้องเขาเพิ่งอยู่ม ห้าเองไม่ใช่เหรอลูก
มห้าครับ
ยังเด็กอยู่เลยนะ
ครับก็ก็ผมมองว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติไหมคุณหญิงแม่
ธรรมชาติ แม่รู้ลูกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่มันผิดเวลาไปนิดนึงอะลูก
มันผิดพลาดไปแล้วครับคุณหญิงแม่
แล้วนี่นาสมศรีเขารู้เรื่องหรือยัง
น้าสมศรียังไม่รู้ครับ
โดม แม่สอนหนูตั้งกี่ครั้งแล้วลูก ว่าอย่าไปมีอะไรกับผู้หญิงที่เรายังไม่ได้แต่งงานด้วย มันผิดศีลข้อสามนะลูก ลูกก็รู้ แล้วนี่ยิ่งไปผิดลูกคนอื่นเขาอยู่ด้วย แล้วแม่เขายิ่งไม่ธรรมดาอยู่ด้วย แล้วนี่แม่จะทำยังไงดี เอาอย่างนี้แล้วกัน แม่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ยังไงก็ต้องเอาไปปรึกษาคุณพ่อก่อนนะลูก แต่ยังไงลูกต้องสัญญากับแม่นะ ว่าลูกจะไม่พาหนูเฟิร์นไปทำแท้งเด็ดขาด เพราะมันเป็นบาปมากรู้ไหม
ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับคุณแม่เพราะว่าเฟิร์นก็เป็นภรรยาผมแล้วก็ลูกก็ลูกของผมเหมือนกัน
จ้าจ้าแล้วลูกจะช่วยแม่เอง
แม่ช่วยลูกครับ
คือแม่เสียใจมากจนพูดอะไรไม่ถูก
ผู้หญิงรอคอยสามีด้วยความกระวนกระวายใจ เมื่อสามีมาถึง เธอตัดสินใจเข้าไปปรึกษาเขาทันที
กลับมาเหนื่อยๆทานน้ำก่อนค่ะคุณพี่
เออ ชื่นใจ คุณหญิงนี่ช่างเป็นภรรยาที่น่ารักของผมตลอดมา ดูแลเอาใจใส่สามีดีเหลือเกิน อ่ะ ไอ้ศักดิ์เอาไปเก็บ เออ เอ้ยวันนี้บ้านมันทำไมดูเงียบๆพี่กลคุณหญิงไอ้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคุณหญิงมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
อ้าวแล้วอยู่ที่ไหน
อ๋อพักผ่อนอยู่ข้างบนค่ะคุณพี่
อืมแล้วคุณหญิงทำอะไรให้ผมทานบ้าง
หลายอย่างเลยค่ะมีแต่ของที่คุณพี่ชอบทั้งนั้นเลย
เอางั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วงข้าวดีไหมคุณหญิง เราไปเจอกันในวงข้าวเนาะ
คือ คือเป็นโต๊ะได้ไหมคะคุณพี่คือบ้านเรานั่งนั่งนั่งโต๊ะอะค่ะ
อ๋อเอาเอายังไงก็ตามใจคุณหญิงนะ
แต่ว่า
ผมตามใจคุณหญิงตลอด
แต่ว่าก่อนไปคือว่าน้องมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณพี่ก่อนนะคะ
มีเรื่องอะไรเอาไปคุยกันในโต๊ะข้าวดีไหม
คือมันมันสำคัญจริงๆอะค่ะคุณพี่คือน้องอยากจะคุยตอนนี้เลยอะค่ะ
หน้าตาคุณหญิงมีแววกังวลเนี่ยปกติคุณหญิงจะสวยมากแต่วันนี้ทำไมดูหน้าตาประหลาด
แต่ก็ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะ
คุณหญิงสวยเสมอสำหรับผมคุณหญิงมีอะไรบอก